ของราชบุตรเดมังยี ตอนนี้ ทหารแห่งดินแดนแป้นพม่าเหนือ นำโดยสุริยอนะครับและรามินมินทา ก็กำลังมุ่งหน้าสู่สนามรบ เหตุการณ์ในท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์ทหารเสือจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ จากทีมงานของพระเอกม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร คืนนี้ แสดงอยู่ที่วัดสักอำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา เดี๋ยวคืนวันนี้ไปพบกับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ชมการไร่ลำตะบองม้าด้านหน้าเวที จากพระเอกศรราม ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกัน เช่าเก้าอี้มานั่งชมลิเกศรรามในคืนวันนี้ และขอบคุณพี่น้องที่ร่วมทำบุญกับไม้ประป่า รายได้ เป็นของทางวัดทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสักพร้อมด้วยคณะกรรมการ ทุกหน่วยทุกงาน ที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงกับพี่น้อง
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงาน ที่ได้ฉายาว่าพระเอกม้าทองคำ ศรรามอเนกลาภด้านหน้าเวที กราบคารวะ พี่น้องชาววัดสักท่าเรือสารลอย มีงานข้างเราอย่าลืมติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรมาจากกำแพงนะครับ
พร้อมด้วยพระเอก น้องเอ็ดพระเอกน้องตัว ดาวตลกน้องเต๋าดาวตลกน้องบาส พร้อมด้วย น้องรถเบนซ์
เหล่าทหารเสือของพระองค์ท่านเดมังยี แห่งแผ่นดินพม่าเหนือ ออกจับดาบกำทวน มา ตัดศึกกับแผ่นดินตองอูและอังวะ เป็นนักรบที่ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับแผ่นดินใด ดูความแข็งแรงและแข็งแกร่งของแต่ละท่าน ออกศึกไม่เคยเหนื่อยล้า โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
น้องเต๋าลอยหน้าให้แม่ๆดูว่าว่าว่าโอ้โหดูเดี๋ยวคอหักลูก
ไอ้หนูคืนนี้คืนแรกของงานหรือว่ายังไงเนี่ย
พรุ่งนี้มีพรเทพพรทวีครับ
อ๋อแสดงว่าคืนนี้คืนแรกคืนนี้มีพระเอกนักกร
น่าจะเป็นเช่นนั้น
พรเทพครับพี่น้อง ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ
เฮ้
เดี๋ยวดูท่ามาหมุนตัวกันบ้างนะครับนี่ ดูที่ว่าความพร้อมเพรียงจะเหมือนเดิมหรือไม่ครับ สำหรับคืนนี้ชมศรรามคืนนี้ชมพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
ฮิฮิฮิ
เดี๋ยวยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับพี่น้องพบกันที่วัดรอยไร่นะครับกับทีมงานศรรามน้ำเพชร
ฮิ
ศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะครับ แข็งแกร่งทุกคนครับ ดูจากการร้องม้าได้
เอาแล้วครับ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยยังยังไม่ใกล้เคียงกันครับยังอีกเที่ยวไว้ดู ใครไม่ไหวพักได้ครับนี่
ฮิ
เฮ้ย
เชื่อ ฟังเสียงม้าจากพระเอกมนเสกครับ เหมือนมาก ฮิฮิฮิ รีบลำเถอะน้องเอสขายกไม่ขึ้นแล้ว
เอาครับ
เฮ้ย ไม่รู้ไปเมื่อยล้าที่ไหนมา เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
น้องโต้เก็บแรงไปหลายคืนครับวันนี้มาฟิต พรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของพรเทพพรทวีอย่าลืมให้กำลังใจพรเทพพรทวีด้วยนะครับ ส่วนที่มาสอนรามมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ฮิเชื่อ โอ้เย้
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์ทหารเสือจะเป็นไปอย่าง